ก็เดี๋ยวไม่เทนะฟวด
โอ้โหฟอยเก่าเท่กว่าเยอะไอสัตว์ขังกว่าเฮีย
หาไม่ได้ไงหาได้ก็มีละ
หาซื้อใบละ40,000คนขายมึงแน่
ใบละ 40,000เอาไปซื้อรถนะซื้อบ้านก็ได้ ซื้อเมียการไป40,000นะสัตว์ซื้อโรงงานมาผลิตเองไม่ง่ายกว่าวะ
เท่ หล่อเท่ เอ๊ะเปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยน
เปลี่ยน 3
สอง
กูเข้าใจกูไม่เล่นนานแต่มันก็ไม่น่าขนาดนี้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เกินไปเหี้ยเกินไป
เยี่ยนแล้วไง
เกินไป
เจอโอเวอร์ลอดแล้วก็แพ้ไง โอเวอร์ลอด
อ๋อแพ้โชว์หน่อยแพ้โชว์
แพ้โชว์โอเวอร์ลอดเก่งเกินเนี่ย
<laughs> เก่งเหี้ยไม่ทำเหี้ย
เก่งเกิน
แค่มือมึงหมาเว้ยมึงจะมา19โอเคเริ่มก่อน
เจ็ดเอง ก็มือหมาไงโอเวอร์ลอดเก่งเกินเนี่ย
เก่งเกินก็ได้
ใช่ไหมเก่งเกินไป
เข้า
ขี้
รีบอ่ะ
ก็ได้ออกมาไอสัตว์ให้กูลงหลังไหมล่ะ
ออนหลัง
ทุย เก็ตลิงไหมเก็ตลิงไหม
2 บาทนะ
เออ
ไม่เอา
หล่อเท่หล่อเท่
เดี๋ยว โทษไม่กดคอนโลก่อนไอ้เหี้ย คือยังไงกูก็เสิร์ชอยู่ดีแหละแป๊บนึงนะ อย่างนี้
ขึ้นมาตี
จะเหลือ
ตีทิ้งนะ ตีทิ้งนะ
ตีอะไรทิ้ง
นี่
ไม่ ทำอะไรไม่ได้นะ ทำอะไรไม่ได้นะ
แห่ตีคอนโล ทิ้งด้วยไอสัตว์
มึง ทิ้งนี่ไง
เอาทิ้งเคี้ยนี่เหรอทิ้งเคี้ยนี่เลยเหรอ
ให้มึงตัดทำไมวะกลัวโทษนะ
หนังหมา
ทิ้งเฮี้ยนี่ดีไหมวะ เชี่ยนี่เหรอวะ เฮ้ยคิด ไอ้โคตรเลยมึงเชื่อกูไหมกูเล่นเกียร์อะกูยังค้างอยู่เลย
เชื่อ <laughs>
จริงไอ้เหี้ยกูยังค้างอยู่เลยวันนี้ ใช่กูด้วยสัส เสิร์ชมาทิ้งแล้วกันนะไม่รู้ทำเหี้ยอะไรดิ
พัมหลุม
กูแค่เล่นดีๆเว้ยจ๊อบจริงๆนะ มึงแล้วกันนะ
โอเคโอเคไม่เอาคือไม่เอาคอนโลใช่ไหมเอาเฮียนี้
ไม่กลัวโทษกดคอนโลกดเหี้ยนี่กูตัดสินใจอะไรยากไอ้เหี้ย กู
ปล่อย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 
ดอเอามัน
ฮิวพาแวนให้เดินจั่วลุก
กูตัดสินใจอะไรยาก
ตามสบายได้เฮีย ไม่ปวดหัวแม่งเปิด7ก่อน
กูรีบตายนะ
ยิเกอร์เข้าโซ จัดไหม
ของมันมาว่ะ
ความไม่มาหรอก
จั่วดิ
จั่ว ก็ไม่ได้แย่ เปิด5โอ้โหไอ้เหี้ย เข้างี้เลยเหรอเข้าเป็นคู่เลย
คู่ไง
โอ้โหเสียดายจังไม่บาท 9,000 9,000 มือมิด
รับ
ด้วยใจสแตนพลังข้าง
คิวพาเวน
ขอ 5,000
เดี๋ยวละ 5,000 นะเฮีย
ใช่แล้ว
พาเวน
จบเทิร์นก็ได้ ไม่รับด้วยใจยังวะ
รีบตายไงเฮียกูรีบตายเฮีย แวน 3,000 2-1 แวน
2-1 ใช่ปะ19 29 2ได้
เอาแวน
อย่านะ
ไม่มีแดมมานะจบแล้ว
ไม่มีแดมไม่มีแดมไม่ช่างแม่ไม่เป็นไร ไม่แดมก็ไม่เป็นไร ไม่ถือ ไหลคนนี้ก่อนก็ได้ ร้องไห้แล้วไม่มีแดมมาร้องแล้วร้องไห้ด้วยจริงๆนะ ไม่มีแดม อ๋อไม่มีแดมก็เฮียตีน เล่นลิ้นอ่ะเล่นลิ้นเหรอ
มึงพูดเอง
เล่นลิ้นเหรอ ดูก่อน โอเค บาลัมแหละมือใบอะ
8
บาลัมแหละถ้า2จิ้ว วิ่งเข้าโซ่ จั่ว2 อ่าฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เดี๋ยวเป็น10ได้ครบพอดีชาร์จจั่วไงเดิม บาลัมเหรอวะ เดี๋ยวดูก่อนนะบาลัมดีไหมวะ ไม่เอาบาลัมอ่ะ เฮียเนี่ย เฮียเนี่ยเฮียเนี่ยเฮียเนี่ย
เล่นเหมือนเดิมอยู่ดีอะไรเฮีย
เฮียนี่แหละ ชาร์จ จั่ว ให้แดม มีแดมเดียวปั๊มตัวไอ้สัตว์ ไหน ชาร์จ3 5,000บอกเฮียไม่รู้เกียร์3ขึ้นมือใบหนึ่ง
อืม อืม
นี่ไง เหรอ นี่ไงสัตว์คือ กันแหละ ไม่เอาฐานอันเนี้ยตัวอะไรเฮียเปลี่ยนฐานเนี่ย
โอเค
ตีเลย ไม่รับ
ยังไม่รับไอ้เหี้ย
ไม่เก็บ PG ไว้หน่อยเหรอ
เก็บไปไม่เหี้ยเก็บไปไม่ใช้ หยุดหาเรื่องให้กูเอ๋อดิหาเรื่องให้กูเอ๋อ
ก็ถามเฉยๆ
ไป
เล่นอะไรวะกูเดมเดียว
เล่นอะไรอะ
โอเคเลลิน
ไม่มีเล่นไง
เลลิน
ไม่มีเล่นไงให้กูเล่นอะไรกูถามจริงๆถามมึงกูถามมึงจากใจเลยนะ
ดัสเลยไหมดัสเลยไหมดัสเลยไหม
กูถามมึงจากใจนะให้กูเล่นอะไรวะ
เอาดัสเลยไหมเอาดัสเลยไหมให้ไปไล่ใหม่เลยไหม ไล่ไปไล่ใหม่เอาดัสไหมเอาดัสไหมได้ไล่ไปไล่ใหม่เลยไหม
เฮ้ย พอหยุดนะ
ยอมเผาจีโซนตัวเองเพื่อให้มึงไปไล่ใหม่นะเว้ย หรือจะแท็กไปเลยว่า3เดือนไม่เหี้ยเจอดัส
รีบแบบวะ
หยอกหยอกหยอก
รีบแหละ อ๋อเทคแวนไม่หงายเหี้ยเออ
จั่วยังปล่อย
ขีเผา
2โอเคพาแวน ตัวที่
5,000
เข้าโซ
จบละ
จั่ว ได้ไหม สไตล์
9 ใบ
10ดิ
มาถึงมือกู
อ๋อไอสัตว์ ว่าเฮียนะโซ่
ใจเย็นนะ
ชาร์จเยอะอะเฮือ เอามือไปเทรด เอามือไปเทรดดิฟนะ ดูมือแป๊บ ดูโซ่หน่อย จำได้ว่าในโซ่มีใบหนึ่งอ่าฮะแล้วก็ เอาคนนี้ไปเทรดแล้วกัน ดีไหมไม่ดีหรอก ในโซมีแล้วเมื่อกี้ชาร์จเข้าไปเอามึงไปเทรด ใช่ว่าในโซมีที่ใบหนึ่งโอเคจำได้มีใบหนึ่งถูกต้อง ตามกฎหมาย เออใช่ไปเฮีย
มึงอย่าลืมดิวะเฮีย
เออ
ขี้ลืมเหรอ
ลืมประจำเลยเฮียลืมว่าบาลามันรีไทายได้ประจำเลยลืมโทษ หัว11,000 11,000เอง
ปล่อยคิดเลย
สกิล
แค่ปล่อยเว้ย
เอาออก นี่ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เปิด5ดักเน็ต2ใบ ที่เหลือสับ เอ๊ะไหม กิฟฟินไงกิฟฟินแข็งแกร่งที่สุดในโลกไงล่ะใช่ไหม กิฟฟูรินน่ะใช่ไหมฟูริน
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่คุยกับมึง
ไม่คุยกับกูเฉย โกรธอะไรกู เฮ้ยมึงโกรธอะไรกู
โกรธเจนเบก3บาลัมเฮีย หนังหมา
16 ห้าม 0 ห้าม 1
เนี่ยเฮียด้วยความที่แม่งขอหมื่นแต่แม่งกาดยากชิบหายเลยเฮีย หนังหมา
11บวกไป11อ่ะ37 4ได้ห้าม1อย่างเดียว
37 5 1อย่างเดียว ปล่อยเลย
ปล่อยเลยเหรอ
ไปเลย กูเลยกาได้เหี้ยถามจริง
พลัง ไม่ทิก
โอเค เข้าแวนจั่ว
อ่ะขอ5,000ห้าม0ห้าม1
ยินดีด้วย
<laughs> ยินดีด้วยอ่ะขอ10,000ห้าม0ห้าม1ตอนจบ turn เข้า soul retire ไม่ได้ไม่ให้ไตฟรีหรอกนะ ฉันไม่ให้เธอไตฟรีหรอกนะ
ไม่ต้องให้กูหรอกไอ้เหี้ย เต็มมือกูเลยเหี้ย ไม่ให้กูล็อกเต็มมือกูเลย
ได้เลย
มีใบ
10เอง
ทรมานจิตใจชิบหายเลยเหี้ย
อุ้ยตีลูกไง ไม่เล่นไม่เล่นบอกไม่บอกได้หรอ ไม่บอกได้หรอ
บวกกับเชี่ยเลย
โอเค
บวกมาพีจีเดียวจบอ่ะนะ
ขอโทษได้ไหม
บวกมาพีจีเดียวจบอ่ะนะ
เราขอโทษได้ไหมอ่ะทำไมนายต้องเกี่ยวกาดด้วยอ่ะ ทำไมต้องเกี่ยวกาดด้วย ทำไมต้องเกี่ยวกาดอ่ะ
เทคแวน สิ้นหวังที่มาอะไรเงี้ย ไง
โอเค
แวนตี
ตีเลยเหรอ
ตีเลย
ตีอะไร
เดี๋ยวข้างตีก่อนขวาพันไอ้สัส
5,000
ขวาพัน
ข้าง5,000ใช่ไหม
ขวาพัน
5,000เอง
5,000เอง
ตั้ง5,000หนัง
ตั้ง5,000ไอ้เหี้ย
รอบแรกเท่าไหร่
26
รอบสอง
31
ปล่อย
ไป
ไม่ติดขี้หรอกโอเค โอ้หมดเด็กแล้วทำหนึ่งเหรอ
31
กี่ก็
กูได้มาทิ้งเลยยังแม่งกาดไม่ได้สัส
หงายไปหนึ่ง ชาร์จ มี20มิดมั้งมิดไหม20 20บวกไป20,000อ่ะ46มิดป่ะ
46
มิด
มิด เว้ย <laughs> ได้หมา แย่ละ
ไฟนอลเลยแล้วกันทิ้งหน้าเหมือนแวน ดัด ความสองเกตละหนึ่ง
โอเค
ข้ามเกตไม่ได้จีการ์ดก็ไม่ได้ไงล่ะ อี ชาร์จได้ไหมไม่ชาร์จหรอกไอ้เหี้ยชาร์จทำไมไม่ชาร์จ
ชาร์จก็ไม่ชาร์จ
ชาร์จทำพ่อมึงเดี๋ยวได้ไม่ได้แต่ชาร์จมาสองได้ไม่ได้นะ ดีไหมว่าชาร์จไม่ชาร์จหรอก ฉันไม่หรอกเพราะฉันทำงี้ล่ะ แล้วก็ทำงี้
โอ้ยแย่แล้ว
แมวไง ตัดไหม แล้วก็ชาร์จ จั่ว ไหนเดม โอเคไม่ได้ นี่ไงไอ้สัตว์ไม่ต้องกาดกับกูแล้วมึงอะ หยุดคิดจะกาดเดี๋ยวนี้เลยนะ มึงยังคิดจะการอีกเหรอ นายคิดจะการจริงๆเหรอบุริน
อืม
ไม่เอาไอ้เหี้ย พลังแวนเยอะแล้วไอ้เหี้ย นี่ก็ได้ เอ๊ะจั่วหนึ่งจั่วอีกหนึ่งเหรอไม่เอาอะ ทำไมเงี้ย ไม่เงี้ย
อืม
แล้วก็ แบบปิดไม่ได้ก็ฆ่าตัวตายเลยไง
อืมโอเค
แบบปิดไม่ได้ฆ่าตัวตายไงจั่วได้โอเค
ขี้ขาไว้ดีขี้คนขี้ขาจังวะ ปิดไม่ได้ฆ่าตัวตายหนีอะ
21โซไป21ไอ้เหี้ยนี่ห้ามศูนย์ด้วยนะ
อืม
<laughs> การไม่ได้นี่หว่าห้ามศูนย์
กัดให้เกณฑ์หนึ่งป่ะ
ใช่ก็มึงแวนมึงยิงเกตหนึ่งก็ได้0กับ1ไง
เออ
ห้ามศูนย์ด้วยการไม่ได้
กัดไม่ได้
บอกไป พลังเหลือหนึ่งนะ
เออเหลือหนึ่ง
14 14 18ตีหนึ่ง
18ข้างเนี้ย
โอ้โหทางนี้ใช่ไหม
เออ
นี่ไง
นับก่อน
21 22
22ใช่ไหมบวกไป22ก็เป็น3เออเย็ดแม่โอเคข้างนี้ไงกูต้องปล่อย ข้างนั้นสิ
มันฮิตก่อนใช่ไหมก่อนมันได้จั่วมันฮิตก่อนใช่ไหมจบการต่อสู้
ใช่
มันฮิตก่อนโอเคมึงตายก่อน <laughs> มันก็ฮิตตายก่อนเลยสัส
หนังหมา
ฮิตตายก่อนโอเคโอเค
อืม พีจีก่อนนะ
ทีนะ
ตรงนั้นแหละ
จั่ว อิช
สลิงไง ปล่อยเลยแค่เราแค่ปล่อยไว้
ปล่อยนะ
เออ
ได้ไม่ออกอะไรเลยสแตนพลังค้าง
แตกไอสัตว์ โอ้ยแย่ว่ะแย่ว่ะ
ถ่ายเยอะ
ทายเยอะเหี้ย